Come on. Come on.
สวัสดีครับสำบายดีพบกับช่อง Common Channel เก่าวันนี้จะพาไปชมถนนเนาะราชพฤกษ์บรรยากาศดีก็ถนนลอยฟ้าหลายเส้นหลายสายเนาะแล้วบรรยากาศดีมากทุกคน ไปดูไปรับชมพร้อมกันเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ